เยอะแล้วเด็กมันจะเรียนเก่งขึ้นไหมอะ
ไม่อยากทำไม่ต้องทำ
เป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
อย่าปล่อยให้แดดทำผิวคล้ำเสีย ลอง Nivea Extra Bright มีวิตามินซี สี่สิบ เท่า และ peptide complex ช่วยเสริมปราการผิวให้ดูแข็งแรง พร้อม เอส พี เอฟ สามสิบ ผิวดูใสไม่กลัวแดด Nivea Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin
อุ๊ย มากันเร็วจัง
เดี๋ยวก่อน เช็คฟันปลอมหรือยัง ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนผสานสามคุณสมบัติติดแน่นนาน สิบสอง ชั่วโมง กระชับเหงือกใส่สบายมากขึ้น ยิ้มพร้อมรับทุกสถานการณ์โพลีเดนคู่แท้ฟันปลอม
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ให้หนูร้อง ให้หนูเต้น ให้หนูเล่นอะไรก็ได้ขอโฟมล้างหน้าดรมนตรีของเขาดีๆ
นี่สิของแท้
เจ้าของแท้ เจ้าของแท้ ช่วยลดมันกันสิวดีแท้ โฟมล้างหน้าดรมนตรีหน้าดูใสช่วยกันสิว
นี่สิของแท้ดรมนตรีช่วยลดความมันป้องกันสิว
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมได้อาหาร พี ดี เอ็กซ์
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
จุดดำที่มองไม่เห็นยังมีอีกมากซ่อนอยู่ ช่วยจัดการด้วย Nivea Luminous ใหม่ผสานไทยอะมิดอลสาร brightening ที่ดีที่สุดจาก Nivea รู้สึกช่วยลดเลือนฝ้าแดดสะสม สิบ ปี จุดดำดูจางลงใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea Luminous Nivea is for skin
มัมแจ๊สโชว์ย้ายเวลาฮากว่าเดิม ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มห้านาที
มาทำอะไรครับเนี่ย
เส้นทาง ของจริงไม่ต้องถามไม่ต้องถามก็ได้ เดี๋ยวอ่านเอานอกจากแนวเพลงของวงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ย การโชว์ performance บนเวทีมัน
วันนี้ศิลปินของเราเป็นนักร้องสาวสวย
ทายาท สุรพลสมบัติเจริญ
ทายาทเลยเหรอ
ทายาท
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ใคร
อ้าว
ฉันไม่ใช่เด็กจะทำอะไรกันก็ได้ ดูสิไม่กล้ากันตัวไม่เห็นกันหรือไง ยิ้มทั้งน้ำตาหัวเราะกับความจริงที่เจอ หัวใจดวงนี้ไม่เล็กอีกแล้วรู้ไหมเธอ
พบกันทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม
เอาตอนนี้ลูกชายผมมาแล้วกลับจากต่างประเทศแล้วสุชายสุชายเขาเรียนจบมาแล้ว
โอ้ใหญ่มากเลยจมูกพี่ แล้วเพลงใหม่ของพี่ลูกแก้วอันนี้
ผมเป็นคนที่ชอบเขียนเพลงอยู่แล้วครับ แล้วก็รักในการแต่งเพลงมาโดยตลอด เพราะทุกซิงเกิลส่วนใหญ่จะเป็นคนเขียนเอง เคยเห็นคนแบบอยากได้โอกาสในการหาพื้นที่ บางทีเราส่งเพลงไปที่นู่นที่นี่ไม่มีใครได้เห็น เวิร์กพอยต์เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่สามารถต่อยอดโอกาสของผมได้ดีมากๆ การจับมือครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมและก็นักแต่งเพลงมากๆครับ
แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะก้าวออกมาพิสูจน์ตัวเองแล้วหรือยัง
ฉัน รักเธอพูดไม่ค่อยซึ้ง ขนมจีบไหมจ๊ะ
ลิงติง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  ติง
เพลงนี้ผมผมเขียนให้แม่ของผม แม่ผมเสียไปแล้วนะพี่
กับข้าวบนจานนั้นถูกจัดเตรียมด้วยความรัก
ทุกครั้งที่พี่กลับบ้านอ่ะมันก็จะมีกับข้าว เดิมๆแล้วพี่ก็ชอบไม่ค่อยกิน พี่เป็นคนชอบไม่ค่อยกินข้าวแม่ทั้งที่แบบแม่อยากให้กินมากเลย
วันนี้เราพร้อมที่จะเปิดเวทีมอบโอกาสให้กับคุณ แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะเข้ามาคว้าโอกาสแล้วหรือยัง เส้นทางฝันของเหล่านักแต่งเพลงจะเป็นจริงได้จากปลายปากกาของคุณ แล้วพบกันใน Song Rider เร็วๆนี้
Oh, you're a rebel girl. Oh, you're perfect.
เสื้อพร้อมบรา ครบจบในตัวเดียว Uniqlo Bra Top
I wanna try on your clothes.
มาม่าโอเคสควิดอิง สักเกมไหม
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
รองเท้าผ้าใบเบรเกอร์ เบรเกอร์ สั่งได้ดังใจ